สวัสดีครับผม ก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ตรงกับวันที่ สิบแปด เดือนตุลาคมปี หกแปด นะครับ ในช่วงเวลานี้ผมเนี่ยพอมีเวลาในการที่จะนำตัวปืนออกมา ดูแลเขานะมาลงน้ำมัน มาตรวจสอบตรวจเช็คนะครับว่าปืนแต่ละกระบอกเนี่ยมีอะไรที่จะต้องอดูแลเพิ่มเติมไหมนะเมื่อเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กำลังจะจัดตัวปืนเนี่ยเข้าตู้นะ ก่อนจะเก็บตัวปืนนะครับ ผมเนี่ยลองไปสืบค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับปืนในเมืองไทยนะว่าในประเทศไทยเนี่ยมีปืนยี่ห้ออะไรบ้างที่นำเข้ามานะ พอไปสืบค้นโอ้โหเยอะจริงๆนะครับมีมากกว่า ยี่สิบสอง ยี่ห้อมากกว่านะใช้คำว่ามากกว่านะครับ ซึ่งก็ถือว่าคนไทยนะครับพวกเราเนี่ยโชคดีที่มีโอกาสนะครับได้จับสัมผัสปืนหลากหลายรูปแบบเพื่อเอามาศึกษานะเรื่องของระบบกลไกนะครับ การปฏิบัติงานการทำงานการใช้งานโชคดีนะโชคดีนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะคุยเรื่องนี้ให้ฟังนะ โดยที่ปืนนะครับที่เห็นอยู่ตรงหน้า นะครับที่เพื่อนสมาชิกเห็นอยู่ จะปะปนไปด้วยทั้งปืนจริง แล้วก็ปืนบีบีกันนะครับ ปืนบีบีกันเนี่ยจะมีอยู่ สอง กระบอกนะครับณที่นี้นะผมแจ้งไว้ก่อนนะครับ ก็จะเป็นตัวลูเกอร์นะครับ นะตัวนี้ พี แปดสิบห้า แล้วก็เบเรต้านะครับ เก้าสิบสอง เอฟ เอส สองกระบอกนี้จะเป็นปืนบีบีกันนะครับ นอกนั้นเป็นปืนจริงทั้งหมดนะแล้วทุกกระบอกเนี่ย ถูกตรวจสอบความปลอดภัยไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ มาทีนี้ลองมาไล่เรียงกัน ถ้าเผื่อว่านำ keyword นะครับ ปืนพกยอดนิยมของคนไทยมีอะไรบ้าง นะลองมาดูนะครับ ห้าอันดับแรกนะครับที่ขึ้นมานะจากข้อมูลนะครับ อันดับหนึ่งก็คือปืนกล็อก นะครับแบบนี้ นี่นะครับ ปืนกล็อกก็จะมีหลากหลายโมเดลนะครับในเมืองไทยมีทั้งก๊อกสิบเจ็ดก๊อกสิบเก้า นะก๊อกสี่สิบสาม โอ้เยอะนะครับ เยอะมากก๊อกยี่สิบหกต่างๆ ขึ้นแท่นอันดับหนึ่ง นะของคนไทยนะครับในช่วงเวลานี้ นะครับทำไมจึงบอกว่าขึ้นแท่นอันดับหนึ่งตรงนี้ดูจากคะแนนอาวุธปืนนะครับ มันจะสะท้อนถึงความนิยม นะไปไกลมากนะครับ คะแนนเนี่ยไปอยู่ที่ หนึ่งร้อย ไปปลายๆ ถึง สองร้อยเค อันนี้คืออันดับแรกนะครับ น้ำหนักเบาโคมโพลิเมอร์นะครับ ใช้ง่ายๆ ปุ่มต่างๆเนี่ยแทบจะไม่มีเลย นะเรียกว่าตัวปืนเสถียร ในการใช้งานนะครับ อันดับหนึ่ง ก็คือปืนกล็อกณเวลานี้นะ ต้องแจ้งนะครับว่าเฉพาะเวลานี้ และต่อมา ลำดับที่เหลือเนี่ยมันจะไม่ได้เรียงแล้วว่า สอง คืออะไร สาม คืออะไร สี่ คืออะไร มันจะปนๆกันนะ แต่ก็อยู่ในชาร์ตนะครับ ความนิยมของคนไทยนะครับ ปืนต่อมานะครับก็คือ Sig Sauer นะจากประเทศเยอรมนีนะ Sig Sauer นะครับโมเดลที่ได้รับความนิยมเนี่ยเยอะในประเทศไทยนะครับ เช่น พี สองสองหก สองสองแปด นะครับ สามสองศูนย์ เอส พี นะผมเนี่ยมีโอกาสนะครับได้ครอบครองอยู่สองกระบอกก็คือกระบอกนู้นนะครับไกลๆนะ Sig Mosquito นี่นะครับกระบอกนี้ Sig Sauer Mosquito แล้วก็ พี สามสองศูนย์ เอส พี นะจากประเทศเยอรมนีนะครับ ตัวปืนก็ค่อนข้างสวยงาม นะสวยงาม ระบบความเชื่อถือนะครับถือว่ายอดเยี่ยมยิ่งในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยโอ้โห safe เยอะจริงๆนะครับกระบอกนี้ก็จะเป็น safe mag หมายถึงว่าปลด magazine นะลั่นไกไม่ได้ นะครับอันนี้คือจุดที่หนึ่งจุดที่สองนะครับก็จะมีเรื่องของ safe นี่ครับมาให้ปึ๊บ ต่อมานะครับก็คือเป็นเรื่องของคันลดนก โอ้โหเยอะนะครับบอกเลยว่าความปลอดภัยเยอะมากนะอันนี้ก็คือ Sig Sauer นะครับเป็นอีกหนึ่งค่ายที่คนไทยเนี่ย ให้ความสนใจแล้วก็นิยมใช้กันนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นแบรนด์ของ Beretta นะเรียกว่าเป็นปืนพระเอกนะครับผมไม่มีในวุฒิปืนจริง ยังนึกอยากจะครอบครองนะครับไว้สักกระบอกหนึ่งนะครับ Beretta นะครับอยู่ตัวนู้นนะฮะมีเฉพาะ บี บี กัน ทำไมจึงได้รับความนิยมนะครับ ปืนแบบนี้นะครับอันนี้คือปืน บี บี กันนะ ก็เรื่องของภาพยนตร์ นะเป็นหลักเลยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของ Die Hard นะหรือว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าเผื่อว่าพระเอกใช้อาวุธปืน Beretta เนี่ยก็จะปรากฏในหน้าจอภาพยนตร์นะใช้งานได้ดีมากๆนะครับ ตัวปืนจะค่อนข้างอวบอ้วน นะแม่นยำสูงความปลอดภัยครบครัน นะครับอันนี้ก็คือ Beretta ต่อไปนะครับถัดจาก Beretta นะครับก็คือโค นะหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งอันนี้ยอมเลย นะ นี่นะครับกระบอกนี้ ที่ว่ายอมก็คือยอมในเรื่องของความสวยงามนะของตัวปืน อมตะนิรันดร์กาลนะครับสวยจริงๆนะโคหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับ ยังไงคนที่ครอบครองปืนผมว่า จะต้องมีความคิดที่อยากจะได้ตัวปืนนะครับโมเดลหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง โดยเฉพาะยี่ห้อโคนะครับแบบนี้นะฮะผ่านไปนะครับจาก ยู เอส เอ นะ หนึ่งก็คือออสเตรียนะครับแล้วก็จะเป็นเยอรมนีนะอิตาลีแล้วก็ ยู เอส เอ นะครับต่อมานะครับ Smith and Wesson นะ มีหลายแบบนะครับมีทั้งแบบลูกโม่นะครับแล้วก็แบบกึ่งอัตโนมัติ นะ คนที่นิยมชมชอบนะครับอาวุธปืนยังไงก็ต้องมีนะครับ Smith and Wesson นะ สวยงามแล้วก็เรื่องของ ประวัติศาสตร์ความเป็นมานะครับของตัวปืนยาวนาน นะยี่ห้อนี้นะครับ Smith and Wesson ถือว่าเป็นปืนในตำนานนะครับแล้วก็คนไทยนิยมมากๆนะ ซื้อง่ายขายคล่องนะครับปืนแบบนี้ ต่อไปนะครับถัดจาก Smith and Wesson นะครับก็จะเป็นปืนจากเช็ค นะหรือว่าค่าย ซี แซด นี่นะครับ อยู่ใน list ของคนไทยนะได้รับความนิยมสูงมากนะครับ ตัว ซี แซด ก็มีหลายแบบหลายโมเดลนะครับทั้งปืนสั้นปืนยาวนะคุณภาพดีมากเมื่อก่อนเนี่ยขึ้นชื่อนะครับว่าเป็นปืนดีคะแนนประหยัด นะผมจำได้ว่าสมัยที่เข้ามาในเมืองไทยใหม่ๆเนี่ย คะแนนตัวปืนนะครับภาคประชาชนเนี่ยอยู่ที่ สามสิบ นะถึง สี่สิบเค อยู่แค่นั้น นะถือว่าประหยัดมากนะครับปืน ซี แซด อ่าต่อไปนะครับ ถัดจาก ซี แซด ก็จะเป็นยี่ห้อ เอช เค นะ เอช เค เนี่ยจากประเทศเยอรมนีนะครับถือว่าคุณสมบัติดี นะครับแล้วก็ความปลอดภัยสูงผมโชคดีนะครับมีโอกาสได้ยิงปืน เอช เค เนี่ยอยู่หลายรุ่นนะครับหลายรุ่นมากถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับแบรนด์ต่อมานะครับก็คือเทารัสจากประเทศบราซิล นะ แบรนด์เทารัสนะครับ นี่คือปืนเทารัสกระบอกแรกของผม นะครับเมื่อก่อนก็ถูกโจมตีโอ้โห เละเทะเลย นะแต่ผมก็รู้สึกว่า อยากได้ นะแล้วก็มีความชื่นชอบเป็นการส่วนตัว อันนี้คือเป็นการส่วนตัวเลยซื้อเพราะว่าราศีเกิด นะตรงกับยี่ห้อปืนนะครับเทารัส นะผมก็เลยจับตัวปืนกระบอกนี้มาแล้วก็ไม่ผิดหวังต้องบอกเลยว่าไม่ผิดหวังนะครับที่มีโอกาสได้ครอบครองแล้วก็ใช้งานตัวปืน นะ มีความรู้สึกดีๆนะครับกับตัวเทารัสมากๆนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะครับที่คนไทยนิยมในเวลานี้ นะ ไม่ขี้เหร่นะครับบอกเลยว่าเป็นปืนที่มีคุณภาพดีมากๆนะแล้วก็คะแนนประหยัดยี่ห้อต่อมานะครับก็คือ Walther จะติดหูติดตาคนไทยมากก็คือรุ่น พี พี เค ขนาดจุดสามแปดศูนย์นะครับเป็นปืนเจมส์บอนด์นะใครมีก็บอกว่าเนี่ยแหละเจมส์บอนด์ตัวจริงเลย นะครับรูปทรงสวยงามนะมีความสวยคลาสสิกผมเนี่ยโชคดีนะครับได้ยิง นะถือว่าให้ความแม่นยำสูงนะครับเหมาะในเชิงของการพกซ่อน อำพรางนะครับเป็นสายลับนะครับศูนย์ศูนย์เจ็ดแบรนด์ต่อมานะครับก็คือแบรนด์ Ruger นะ Ruger นะครับในเมืองไทยเนี่ยที่นิยมมากๆเลยก็คือปืนยาว Ruger สิบทับสองสอง นะผมไม่มีนะครับเสียดายนะปืนยาว Ruger ก็จะคล้ายๆนะครับกับปืนด้านล่างนี้ ปืนกระบอกนี้ก็คือปืน Rock Island Armory นะครับ Corning Ruger สิบทับสองสอง นะประมาณนี้ ได้รับความนิยมสูงมาก นะครับเรียกว่า สิบทับแสนนะตกแต่งตัวปืนได้หลากหลายนะครับปืนสั้น นะเช่นนะครับปืนกระบอกนี้เป็นปืนบีบีกันนะ พี แปดห้า ผมได้ยิงนะครับครั้งหนึ่ง นะจากนายทหารชั้นผู้ใหญ่นะครับท่านให้ความเมตตาผมนะครับก็นำไปยิงกันแต่ว่าไม่ได้อัดคลิปนะครับ ถือว่าเป็นตัวปืนที่ ไกเนี่ยค่อนข้างลึกแล้วก็หนักนะตอนที่ยิงนะครับทดสอบแต่ดี นะบอกเลยว่าเรื่องของความแข็งแรงโอ้โหสัมผัสได้เลยว่าแข็งแรงจริงๆนะครับแบรนด์ Ruger แล้วก็ลูกโม่เช่นกัน นะครับแบรนด์ Ruger ก็ทำลูกโม่นะซึ่งได้รับความนิยมนะครับในคนไทยเนี่ยมากๆยี่ห้อต่อมานะครับก็คือ เอฟ เอ็น นะ เอฟ เอ็น เนี่ยจากเบลเยียม นะครับผมเคยยิงนะครับ เอฟ เอ็น ของพี่นิดนะครับตอนนั้นก็ยิงปรากฏว่า เอฟ เอ็น เนี่ย ตอนที่ทดสอบเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของกระสุนนิดนึงถ้าเผื่อว่าเป็นกระสุน semi wide cutter หัวตัดเนี่ย มันจะเกิดการติดขัดในปืนกระบอกนั้นนะครับย้อนไปนานแล้วนะแต่รุ่นอื่นๆเนี่ยผมก็ยังไม่เคยได้จับสัมผัสหรือว่าทดสอบนะครับอย่างชัดเจนนะ แต่เป็นแบรนด์ที่สวยต้องบอกเลยว่าโอ้โหสวยสะดุดตามากๆนะครับ เอฟ เอ็น นะจากประเทศเบลเยียมนะครับต่อมานะครับก็เป็น Steyr Steyr เนี่ยผมยิงของครูเอกนะครับ Steyr จะ มาจากออสเตรียนะครับเหมือนกับปืนก๊อก นะคนออกแบบคนเดียวกันนะครับระบบกลไกรูปร่างรูปทรงเนี่ยคล้ายๆกับปืนก๊อกเลยแต่จะเพิ่มตัว safety เข้ามานะยิงเมื่อประมาณสักสี่ปีก่อน นะครับสี่ปีที่แล้วนะของครูเอกนะครับชมรมแทคติกแอร์นะนั่นคือ Steyr นะครับถามว่าคนไทยนิยมไหมก็จะเป็นกลุ่มหนึ่งนะครับกลุ่มข้าราชการทหารอากาศนะส่วนใหญ่ก็จะใช้งานนะครับในเชิงของการปฏิบัติหน้าที่นะนั่นคือ Steyr นะครับ ต่อมานะครับยี่ห้อ Springfield นะจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับผมเคยทดสอบนะครับจากของทางร้านปืนแล้วก็ของน้องไป นะ Springfield เนี่ยก็จะเป็นโมเดลนะครับหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งที่เห็นอยู่นะก็เป็นอีกหนึ่งค่ายนะครับที่ทำได้โอ้โห ไกลคมแล้วก็มีความแม่นยำสูง นะสูงมากๆนะครับ Springfield Armory ต่อไปนะครับยี่ห้อ Canik Canik จากประเทศตุรกีนะผมไม่มีนะครับแต่ยิงทดสอบมาหลายรุ่นมากๆนะครับจากร้านปืนเทพากรนะที่ท่านให้ความอนุเคราะห์นะครับนำตัวปืนมาทดสอบนะปืน Canik นะครับเป็นปืนที่ดีจากฝั่งประเทศตุรกีนะครับปืนคานะอีกหนึ่งยี่ห้อนะครับที่คนไทยเนี่ยนิยมกันปืนคาขนาดจุดสามแปดศูนย์ นะเล็กๆกระทัดรัดนะครับคล้ายๆกับปืน Walther พี พี เค นะมิติคล้ายๆกันนะครับเล็กๆแบบนั้นเลยนะครับต่อมาปืน Rock Island Armory หรือ Armscor นะครับผมก็ มีอยู่สองกระบอก นะมีปืนสั้นนะครับกระบอกหนึ่งแล้วก็ปืนยาวนะครับด้านล่าง นะ เป็นปืนนะครับคล้ายๆกับ ปืนเทารัสในเรื่องของ feedback ของคนไทย สมัยก่อนเนี่ยก็อาจจะโดนโจมตีเยอะนะครับเรื่องของชิ้นงานที่ไม่ค่อยเรียบร้อยต่างๆแต่ผมก็เลือกตัดสินใจนะครับที่รับเข้ามานะเหตุผลหลักๆเลยก็คือเรื่องของตัวปืนเนี่ยมีคะแนนค่อนข้างประหยัดอันนี้คือเหตุผลหลักเลยต่อมานะครับการใช้งานปืนกระบอกนี้ยังไม่เคยยิงแล้วติดขัด แม้แต่นัดเดียว นะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับว่าผมทดสอบปืนกระบอกนี้ ยังไม่เคยมีการติดขัดแม้แต่นัดเดียว นะสุดยอดมากนะครับนี่ ปืนจากประเทศฟิลิปปินส์ ประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับ Rock Island Armory หรือ Armscor ต่อไปนะครับยี่ห้อ ไอ ดับเบิลยู ไอ นะจากประเทศอิสราเอล นะครับตอนนี้ผมเคยทดสอบนะครับจากร้านปืนกฤษณะนะก็ถือว่าเป็นตัวปืนที่โอ้โห ความแม่นยำสูงนะแล้วก็ความแข็งแรงนะครับระบบเนี่ยดีมากๆนะ ถือว่าเป็นปืนที่สุดยอดนะครับในเชิงของการใช้งานต่อสู้ป้องกันตัว นะ ไอ ดับเบิลยู ไอ ต่อมานะครับยี่ห้อไบคานนะผมก็จับไว้หนึ่งกระบอกนะครับจากประเทศรัสเซียนะ แข็งแรงทนทานดิบดิบเถื่อนเถื่อนถึกถึก นะก็ต้องบอกว่าขึ้นชื่อว่าปืนจากรัสเซีย นะความแข็งแรงเนี่ยหายห่วงนะครับหายห่วงแล้วก็ตอนนี้ค่อนข้างหายากนะครับปืนจากประเทศรัสเซีย นะครับ ต่อมาเป็นปืนยี่ห้อทีซาสจากประเทศตุรกี ผมไม่แน่ใจนะครับเหมือนจะเคยได้ทดสอบอยู่รอบหนึ่ง นะครับอยู่รอบหนึ่งนะก็ถือว่าเป็นปืนที่ที่ดีนะครับในเรื่องของระบบปฏิบัติการการทำงานความแม่นยำก็ถือว่าดีทีเดียวนะครับดีทีเดียว ต่อมานะครับยี่ห้อนอริงโกอันนี้โด่งดังมากจากประเทศจีน นอริงโกเนี่ยจะทำเลียนแบบนะครับ Sig Sauer นะโคลนนิ่งมาเลยแล้วก็ตอนนี้จะมีอยู่ในปืนยาวสวัสดิการนะครับเท่าที่ทราบอยู่นะจากประเทศจีนความโดดเด่นของยี่ห้อนอริงโกเนี่ยก็คือเรื่องของคะแนน ที่เข้าถึงได้ประชาชนเข้าถึงได้นะครับประหยัดมากๆนะ ต่อมานะครับยี่ห้อ Browning นะจากประเทศ ยู เอส เอ นะครับสหรัฐอเมริกา Browning ที่ดังๆก็คือ Browning High Power นะครับขนาด เก้ามิลลิเมตรนะสวยงามเสียดายที่ส่วนตัวเนี่ยผมเนี่ยยังไม่เคยได้ยิงทดสอบนะครับ Browning High Power นะก็ถ้ามีโอกาสนะก็อยากจะลองนะครับสักครั้งหนึ่งในชีวิต นะครับแล้วก็จะมีอีกหลากหลายยี่ห้อมากนะครับเช่นยี่ห้อ Kimber นู่นนี่นั่นนะหนึ่งในนั้นนะครับที่ผมเนี่ยรู้สึกว่า อยากจะให้มีเกิดขึ้นในเมืองไทย นั่นก็คือปืนของคนไทยนะครับ ซึ่งทราบข่าวว่าตอนนี้ก็มีการพัฒนาขึ้นมาแล้วนะเป็นปืนสั้นกึ่งอัตโนมัติขนาด เก้ามิลลิเมตร นะนำขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ที่อยากให้มีเพิ่มเติมเข้ามา อันนี้ส่วนตัวเลยนะอยากจะให้เพิ่มเติมเข้ามานะครับ ก็คือเรื่องของปืนแบบนี้ นี่นะครับ ปืนไทยๆของเรา เนี่ยนะครับ ปืนแบบนี้ ผมมองว่ามีเสน่ห์ นะมีเสน่ห์นะครับ ถ้าเผื่อว่าออกแบบให้มีความแข็งแรง นะมีความแข็งแรงทนทานนะครับ จะเป็นอีกหนึ่งแบบที่ผมเนี่ยอยากจะครอบครองเอาไว้ ถ้าคนไทยนะครับทำออกมานะหลากหลายขนาดนะครับ เช่น จุดสองสอง จุดสามแปด เก้ามิลลิเมตร จุดสี่ห้า นะครับ อะไรแบบนี้อยากให้มีนะถ้ามีได้นะครับ อยากให้มีแบบนี้มากๆเลย สรุปเรื่องราวนะครับ ทั้งคลิปนี้ที่ได้พูดไปเนี่ยก็เป็นการเล่าเรื่องนะครับ ว่าคนไทยเนี่ยมีความโชคดีมากๆ ที่มีโอกาสได้จับสัมผัสปืนหลากหลายยี่ห้อนะมากกว่า ยี่สิบสอง ยี่ห้อนะครับ ถือว่าโอ้โหเยอะจริงๆนะอาวุธปืนเนี่ยเป็นสิ่งที่มองได้หลายมุมนะครับ มองในมุมที่ดีก็ถือว่าดี มองในมุมที่ไม่ดีเนี่ยก็ถือว่าเลวร้ายเลยนะมีความอันตรายสูงมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับมุมมองและผู้ใช้งานอาวุธปืน ปืนไม่ผิดนะครับ ผิดที่คนที่จะนำไปใช้ ถ้าคนคนนั้นใช้ปืนไปในทางที่ก่อเกิดความสูญเสียความรุนแรงก็ย่อมไม่ดี แต่ถ้าคนคนนั้นใช้ปืนไปในทิศทางที่ดีนะ เช่นนำไปต่อยอดนะครับ พัฒนาตัวเองในเชิงของการกีฬา สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย ให้กับวงการอาวุธปืน อันนี้ถือว่าดีมากๆนะครับ ก็ฝากเอาไว้นะประมาณนี้นะครับ อยากจะให้ลองสะท้อนมองกันหลายๆด้านหลายๆมุม แล้วก็เปิดใจนะครับในเรื่องของอาวุธปืนกันดูนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงที่ติดตามรับชมกันนะครับ สวัสดีครับ